คลิปนี้ ผมจะอธิบายเรื่องของฮอร์โมนยืดใหญ่ยาว วัสดุครับนี่คือแกนกล้วยที่เราปลูกกล้วยแล้วเราตัดเครือออกไป ฟันต้นกล้วยทิ้ง เราก็เอามีดเลาะเลาะเลาะ ฟันใส่ถังนะครับ อ้าวคุณต้อมฟันเลยครับปึ๊บเข้าไปลงถังลงถัง ลงถัง ทำแบบ ฮอร์โมนกระถินครับ เอาแล้วนี่หน่อไม้ทำอะไรครับหน่อไม้บินกินไม่ได้แล้ว แต่ฮอร์โมนยืดใหญ่ยาวเนี่ยดี ใส่ในข้าวในพืชผักแตกกอ หวานกรอบอร่อยครับ หน่อไม้บิน จันต้อมฟันเลยครับฟันลงไปอ๋อลงไปเลยครับลงถังให้ได้ เราจะหมักรวมกระถินกันแล้วนะครับ อ่า แข็งไม่เป็นไรครับขอให้ลงถังได้อย่างเดียว นี่ฮอร์โมน ที่ผมค้นพบ มากว่าสิบปี นะครับเราเนี่ย ทดลองแล้วครับกับนักเรียนวิชาลัยชาวนาพิจิตร แล้วก็ไปสอนถึงไต้หวันมาหกปีครับ นั่นไม่ได้เป็นความรู้ที่ไม่เสถียรครับเป็นความรู้ที่เสถียรแล้ว เสียเหงื่อแต่ไม่เสียเงิน หยุดหนี้ทันทีถ้าใช้จุลินทรีย์จากจาวปลวกครับ ไม่ได้โม้ครับ ใช้จริงมาแล้วครับ ดังนั้น เมื่อเรา ได้แล้วครับ เราก็เอาหัวเชื้อจาปลวกใส่ลงไป อ้าวอันต้อครับ หรือหรือเครือเถาวัลย์
ทกลก
ทกลกอ่าได้ครับ ใส่หัวเชื้อลงไป ให้ท่วม
ทกลก สายบัว ตำลึง
อ้าวอีกถังนึงครับ เสร็จแล้ว ปิดฝาไว้หนึ่งคืนครับ มันคือฮอร์โมนยืดใหญ่ยาวครับ การใช้ฮอร์โมนจาก น้ำหมักจากจอมปลวกฮอร์โมนหน่อไม้ยืดใหญ่ยาวฮอร์โมนแกนกล้วยยืดใหญ่ยาวนะครับ ฉีดถั่วฝักยาวดูสิ ยาวเนี่ยขนาดเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ยาวจริง นะครับ เราพ่นฮอร์โมน พ่นฮอร์โมนเลย พ่นช่วงสายๆหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้ ถั่วหรือ ที่มีขนาดยาว เพราะมันยืด นะฮะยืดใหญ่ยาวเห็นไหมครับ กรอบอร่อย ฮอร์โมนยืดใหญ่ยาวเนี่ย ส่งผลดี ต่อสุขภาพต่อ ตัวเราเองเพราะว่าเราไม่ต้องไปใช้เงินเสียเหงื่อมากกว่าเสียเงินครับ